พอเพลงทีวี แอบยิ้มเหรอ
น้องเพลง วันนี้มีของเล่นอะไรมาให้ด้วย
โค
อู
โคโอ้
้ว้า
อ่ะนั่งนั่งนั่งรอก่อน
ว้าว
ว
ว้าว
ว้า
ว้า
ว
ขอเพลงขอเพลง
ว
รู้ไหมมันคืออะไร
ไม่ไม่ไม่
แบ่งกัน
น้องเพลงแบ่งกันน้องเพลง
นี่นี่มันของหนูยิ้ม
เล่นกับพี่โดนัทแบ่งกัน
เคซี่
อ่ะแบ่งกัน
นี่ของน้องเพลงเหรอะคะ
เฮ็ดอืด
รู้ไหมมันคืออะไร
รู้ไหมมันคืออะไร
มันคือจำไม่ได้
มันคือ
คือ
อ่าเปิดเลย
โอ้
ว้าว
มันคือเอาไว้แต่งตัว
มีนี่ด้วยนะ มีเป็นแบบตำรวจด้วยนะ
ว้าว
แค่แค่แค่ได้ไหม
หยุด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 เดี๋ยวเราก็ต้องหาในนี้นะ เก็บเก็บใส่ในนี้ เดี๋ยวเราหาในนี้
นี่คืออะไรน่ะ
เป็นปากกาค่ะ
เป็นปากกาอะไร
แต่ปากกาไว้เขียนข้างหลัง
พี่กระต่ายอยากอยากแข่งขันชุดอันไหนคะอืมอันนี้ไหมคะช่วยแล้วก็พอพอดีด้วยนะคะ มันมันมันไม่พอดีค่ะแม่
เปลี่ยนไง เปลี่ยนนี่ไหม เป็นตัวนี้ไหม
เอา
นี่มีมี พอดีไหม
พอดีที่พอ
มันก็ใส่รองเท้านี่ไหม ใส่กางเกงเนาะเกงมันต้อง
ใช่ที่ และอันนี้ใส่ตรงไหนน่ะ
อันนี้ก็ใส่ข้างบนนี้ไงคะ หนูเลือกเอา
อ่า
อ่ะ
เอานี้
นี่มีอันนี้ด้วยนะ
อืม
อ๋ออันนี้สครูอ่ะ ต้องกลับด้านให้ถูกนะคะ เออ
เย้
เย
เพลง้แต่งตัวเราสัตว์น้อยเสร็จแล้ว
เราลืมกดทับไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
มั่วเพลง
อืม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 